สวัสดีครับ พบกับผม WIN LABOR นี่ที่มาสอนปอกทุเรียนนะครับ นี่ปอกทุเรียนครับ ปอกครั้งแรกในชีวิตของผมเหมือนกันครับ ลองดูนะครับสิ่งยากหรือสิ่งง่าย มีดก็พร้อมนะครับ พร้อมแล้วครับ มาเบิ่งกันเลยครับ เบิ่งกันเลยครับ ทุเรียนครับ ง่ายๆครับ ง่ายๆครับวิธีของผมครับ ได้กินแท้แล้วครับมื้อนี้บ่ยากเลยป่ะครับ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆนะครับ พอแล้วครับ นี่ครับง่ายเลย ออกแล้วครับเห็นเนื้อ ไปกินด้วยกันครับ แซ่บครับ นี่แหละครับวิธีของผม นี่ครับ ง่ายปะครับสุดยอด ออกแบบนี้นะครับ
ไม่ใช่
แซ่บอ่ะ แซ่บ นี่ครับวิธีปอกง่ายๆสไตล์ WIN LABOR ถ้าชอบ กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ขอบคุณครับ